คุณคะ ลูกเราจะเป็นอะไรไหมคะ
ลูกเราต้องปลอดภัยสิ เราสองคนจะทำทุกอย่างนะเพื่อให้ลูกปลอดภัย
พ่อและแม่มักจะคิดเสมอ ว่าลูกที่อยู่ในท้องเป็นลูกของตน ตนเป็นเจ้าของลมหายใจที่กำลังจะให้กำเนิด โดยลืมคิดไปว่า ลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นมา เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ โดยมีพ่อและแม่เป็นผู้สร้าง
เดี๋ยวถ้าคลอดออกมาเป็นลูกสาวนะ ผมจะให้ชื่อว่า น้องป้อนข้าว เด็กหญิงป้อนข้าว น่ารักไหม ลูกรู้ไหมว่าเวลาคนเราทำมือแบบนี้เนี่ย มันแปลว่า I love you เพราะว่านิ้วโป้งเนี่ย เปรียบเสมือนคุณพ่อไง พอคุณพ่อได้มาเจอคุณแม่ คุณแม่ก็คือนิ้วชี้ พอคุณพ่อเจอคุณแม่แต่งงานกัน อีกหน่อยหนึ่งก็จะมีถ้อยขึ้นมา ก็จะสมบูรณ์แบบที่สุด I love you ผมรักคุณไง